ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วใครยังไม่มีชุดตรุษจีน วันนี้พี่ตาลพร้อมเสิร์ฟหกชุดด้วยกันหกรุ่นเลยนะคะบอกเลยว่าใครยังไม่มีต้องจัดนะคะ เพราะว่าใกล้แล้ว มาดูชุดแรกเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ที่รักมันเยอะอะทุกคนคะคือพี่ตาลจะบอกว่าชุดร้านพี่ตาลคือ มันเยอะมากๆแล้วสวยทุกรุ่นนะคะ ใครที่ใครที่บอกว่าฉันอยากได้ชุดยาวฉันอยากได้ชุดสั้นมีหมด มีหมดนะคะแป๊บหนึ่งเด้อ หันหันหันหลังหรือหันข้างหันไปไหนเนาะนี่วิน่ารักมาก อันนี้คือ ผ้าฝ้ายนะคะ มันจะไม่ตะโกนได้ยังไงถามจริง ชุดจีนชุดนี้คือตะโกนมากแล้วคือแบบว่า detail ดีทงเขาสวยมาก แล้วกระโปรงเป็นจีบนี่น่ารักแห้งนะคะ มีสองไซส์คือเกาเด้อนะคะ เดี๋ยวขอเวลาไปเปลี่ยนชุดสองแป๊บหนึ่งเออชุดที่สองโคตรจะตะโกนเลย อันนี้คือนางพญาท่านหนึ่ง บอกเลยเป็นลายกุหลาบนางพญามาก พูดเลยว่าใครใส่ชุดนี้คือสวย คือเป็นคนสวย เออ อันนี้คือแบบอ๋อ สีแดงสดสดแบบนี้เลยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ ชุดแบบว่าปิดคอทั้งหมดเลย แล้วก็พร้อมกับกระโปรงยาวที่เป็นจีบอย่างนี้ทำให้ผอมอ่ะ เออ ไม่ผอมก็คือโยนกลับมาคืนเลย นี่อ้าว เขามีทั้งหมดอ่ะนะนะเขามีทั้งหมดสามสีนะ ถ้าจำไม่ผิด สีแดง เอ่อ อันนี้แดงสดเนาะ อันนี้แดงขาว แล้วก็อันนี้แดงกุหลาบเปรี้ยวแดงอะไรอะ แดงดอกส้ม เออ นะคะ เออ นะ ไปดูชุดที่สามกัน ขอเวลาไปเปลี่ยนชุดที่สามแป๊บ ป๊าด ชุดที่สาม มันมีความน่ารัก มันมีความแบบว่า มีกิมมิคเล็กๆนะนี่ แล้วมีเฉพาะร้านนี้ด้วยนะคะ เพราะว่านี้เป็นผ้าลายพิมพ์เองนะจ๊ะ นี่ แล้วก็มีกระดุมจีนตรงนี้อ่ะติดไปเลย เอา แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ แล้วก็มีกระดุมตรงนี้ แบกซ้ายนะจ๊ะ รุ่นนี้แบกซ้าย แล้วรุ่นนี้ให้ความแบบว่าผอมสูง เป็นอาหมวยน่ารัก อ่ะ มีสองสีนะ มีสีขาวและสีแดง ต่อไปเราจะไปชุดนี้กันเนาะ อุ้ยชุดนี้ตะโกนแบบตะโกนน่าแบบตะโกนเลย เดี๋ยวแป๊บ อันนี้คือให้ feel ลูกคุณหนู feel แบบ feel เซ็กซี่แบบลูกคุณหนู เป็นสีขาว ใครไม่อยากแบบว่าใส่ตรุษจีนสีแดงแล้วแบบว่า อุ้ยกลัวมันซ้ำกับคนอื่นใส่สีขาวค่ะ นี่ เป็นกระโปรงกางเกงอีกต่างหากนะคะ อุ้ยน่ารัก จะบอกเพิ่มว่าทางแบรนด์อะทำลายมังกรมาเพิ่มอีก แล้วก็มีลายมังกร มีลายมังกรสามลาย แล้วก็มีลายดอกสองลาย ไปดูในตะกร้า เออ อันนี้คือสวยจึ้งจริง มีสองไซส์เหมือนกัน น่ารักมาก อันนี้คือ feel คุณหนูเลย คุณหนูแบบเซ็กซี่ เพราะว่ามันโชว์แบบหน้าอกนิดนึง อ่ะรุ่นนี้ไม่ซื้อไม่ได้ เพราะรุ่นนี้คือไม่เหมือนร้านไหนเลย รุ่นนี้คือเป็นใช้ผ้าสองสี คือสีแดงแล้วก็เป็นผ้าพิมพ์ลายข้างล่าง จริงๆเขามีหลายลายนะ แต่พี่ตันเลือกใส่เป็นลายนี้ให้ดูน่ารัก ให้ดูเหมาะกับแบบดอกพิกุล ดอกโบตันอะไรแบบเนี้ยที่เหมาะกับคนจีน สวยมาก อุ้ยน่ารักมาก รุ่นนี้มีสองไซส์เหมือนกันนะคะ มีกระดุมทองแบบนี้ คือกิมมิกน่ารักมากนะคะ ก็เป็นเชือกผูกอย่างนี้น่ารักเลยอนุรักษ์ความเป็นไทย แบบตรุษจีน เออ ใครเป็นสาวไทยเชื้อสายจีนใส่ชุดนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จบทุกรุ่นแล้ว เอออยากกดรุ่นไหนกดหน้าตะกร้าพี่ตาลได้เลย บอกเลยว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อีกตรุษจีนอีกสองอาทิตย์นะคะ เตรียมตัวให้พร้อม